ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ การใช้งานนะครับชุดนอนนานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ ชุดนี้ลูกค้าใช้แผงอ่าใช้แบต ห้าสิบ แอมป์นะครับสองลูกนะครับ เป็นแบตเจล Deep Circle นะครับนี่เนาะตัวนี้รับประกัน สาม ปีนะครับ โอเคก็ ขั้นตอนแรกนะครับ การประกอบเนาะก็ในส่วนตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ นี่ก็ จับยึดที่ผนังหรือว่าในพื้นที่ที่เราต้องการจะวางได้เลยนะครับ ผมก็มีสกรูแถมไปให้นะครับ นี่นะฮะสกรูก็แปะไว้ให้ด้านหลังนะฮะนี่ มีสกรูอยู่นะครับ ผมก็ยึดได้เลยนะครับ แล้วก็ การต่อนะครับก็ จะมีหลักๆอยู่ สามส่วนนะครับ ก็จะมีในส่วนของแผงอ่าตัวแบตนะครับ ต่อแบตก่อนนะครับ ก็ อ่าขั้วบวกนะครับ ก็เข้าขั้วบวกนะฮะตัวนี้เป็นระบบยี่สิบสี่นะครับ ก็อนุกรมกันก่อนเนาะการอนุกรมก็ อ่าขั้วลบเข้าขั้วบวกนะครับ ก็เป็นลักษณะตามภาพนี้นะครับ ผมอ่าใช้ประแจเบอร์สิบนะครับขันได้เลยนะครับ ผม แล้วก็เหลือสองเส้นนะครับ ที่มาจากตัวอินเวอร์เตอร์เราก็ คีบได้เลยนะครับ ผมนี่ตามสีเลยนะฮะสีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบนะครับ ก็ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนแผงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอสิบห้าเมตรนะครับ ก็ เสียบด้านบนได้เลยนะครับ ผม ขั้วบวกเราทำ mark ให้นะฮะนี่ฮะจะเห็นว่าเราทำ mark ไว้ให้นะครับขั้วบวกก็ สีแดงนะครับ หยิบสีแดงฝั่งตัวตัวผู้มาเสียบนะครับขั้วลบก็หยิบเส้นสีดำนะครับ นี่นะฮะฝั่งตัวเมียมาเสียบเข้าตัวผู้นะครับ ผมแล้วก็ปลายสายก็เสียบเข้าแผงได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกาวนะครับ กาวก็เราจำไว้ให้แล้วนะครับ ก็ ปอกปอกสายกาวแล้วก็ มัดกับแท่งกาวได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ตอกลงพื้นได้เลยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ แบตสองลูกก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับนี่นะฮะ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เสียบเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ยอ่า charger ขึ้นแล้วแล้วนะครับ ก็เปิดในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับนี่อ่าเปิดแล้วนะฮะ อินเวอร์เตอร์มาแล้วนะครับ นี่ขึ้นไฟแล้วนะครับ ข้างๆ จะเห็นว่าขึ้นไฟแล้วนะฮะ อ่าแจ้งไฟแบตแล้วก็ไฟอ่า output นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ อ่าเปิดเบรกเกอร์แผงด้วยนะครับอ่าให้ให้ไฟจากแผงเข้ามานะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบเนาะสัตอ่าแค่สมมุติให้ดูนะครับ ว่าเสียบแผงด้วยนะครับ แล้วก็อ่าผมจะเสียบพัดลมนะฮะ นี่นะครับพัดลมมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจะทดสอบในการใช้หินเจียนะครับ ตัวนี้ อ่า ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับนี่เนาะโอเค ชิวๆเลยนะครับ เห็นว่าแบตแบตแทบไม่ลดเลยนะฮะก็แรงดันตกนิดหน่อยนะครับผม โอเคเนาะก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ